บ่ตอนมือนี่เป็นแปลกๆวะดิ
แปลกๆครับ
ได้กับของสามอย่างอีก
เกิดมาเพิ่งเจอนะ
อับ เอ่อปลาให้อภัยบ่หนึ่งสองสามให้บ่
ผมให้อภัยครับทุกคนเลย
เออ เออแล้วบ่มีผิดมีภัยกับไปดอก
บ่ครับผมไม่มีไฟ
มื้อนี้คนได้ตับไก่ไปอีกมา
อ่า
เอาไปเอาไว้ใส่ถุงไว้จาง โอ้ย ปวดแล้วปวดแล้ว คนลามาหนักมาแล้วครับเออทัวร์ลงยายหนูกับยายนีหรือเปล่าไม่รู้เอาลงเออป้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออเอาหน้าเปียกไปควัน
อ๋อ
เออ
เนี่ยเป็น
ไว้ควันมันไว้ควันจะกินหลายมันโอ้ยเนาะท่านได้เฮ็ดประกันไว้อยู่
อ๋อ อ้าว บ่ใช่กูกูเป็นไผเลยมึงกู
เป็นแนวไหนนี่เขาคือว่าลามาเจ้าไปเอาเขาคนว่ายายหนูแม่คนว่ายายหนูว่าไปด่าป๋าจางมันบ่ได้ด่าบอกนะ
อ้าว บ่ครับผมไม่เคยเว้าดิ
บอกแบบว่าอยู่น้ำกันโดน
อ๋อ เอออ๋อ
ยายหนูว่าเจ้าไหนมาเอาข้าวทำไม
อ้าว
นักมวยก็ไม่ใช่เบ้าป่ะนี่คนคนเลยด่าเราป่ะนี่
อ๋อ เออ
ไปพูดให้ป๋าจางทำไมว่าท่าน
อย่าให้โมโหนะ
<laughs> เอา
อย่าอย่า
เดี๋ยวตรวจแล้ว
โอ้เดียวจอดนะ
บ่แมน
คนเราเกิดมาเนี่ย
บ่แมนฟังก่อนฟังผมบอกก่อนอ่าเราบ่รู้เรื่องเรื่องใดก็ได้เราก็ซ้ำเล่าล่ะ
อ่า อ่า
บัดนี้ได้เข้าไปสรุป
เรียบร้อย
เออพูด
เรียบร้อย
ยายหนูตักให้แล้ว
งาน
โบ
ใจดีขนาดเลย
พูดอ่ะ อันนี้ก็
เล่าใจดี แต่ว่ากา
<laughs> ยายหนูใจดีบ่
ใจดีมากแต่ว่า
กับยายนี่ก็ใจดีมาก
จะมักเหล้าแห้งนะ
ฮะ
ก็เมื่อกี้เขาซื้อเราให้ กักคนนั่ง
ผู้ผู้ใดซื้อให้ยายหนู
บอว่าอีกคนหนึ่งอ่ะเนี่ยยอด
ยายนี่ ยายนี่
เออนี่
เอาคลิปไปเออบ่เอาคลิปเจ้าไปลงมาเนี่ยเอาคลิปป๋าจางไปลงแล้วก็ลามาซื้อเราไว้พร้อม
โคตรดีฮักผมเลย อ้าว อ้าว โอ
ซื้อเราให้แล้วบ่
้ ซื้อลอยแม่บอก เนี่ยจะยอดไปจ้อง
เนี่ยแต่ยอดยายนี่ยายนี่
รถรถ
เออ ยายนี่ยายนี่นะครับ
อ่ายาย ยายนี่ยายนี่
ยายนี่เอาไฮแลนด์บ่
แม่นครับ
ซื้อเราไว้พร้อมป้า
เราอีกครับ ปัญหาในโลกนี่มันไม่เลย
เอ่อหาในโลกนี่บ่มีเลยว่าเจีย
บ่มีบ่มีชาตินี้นะ
เออ
ตายไปจงหลอกใครก็ไม่รู้
ไอ้ได้ว่า
ย่ามตายไปสมมติหลอกผู้ใดผู้คนใจดีมั้ง
โอ้ย ฝาเต่าขึ้นตึบแต่ว่าอย่าบอกใกล้ข่อยอย่าบอกใกล้ข่อย
อ๋อมัน อ๋อมันมัน
มือนี้ได้จักอย่างมือนี้เอากับเขาจักอย่าง
เอ อ หนึ่งสองสามครับ
มีต้มจืดมีแกง มีผัดผักความ
ครับ ครับผม
อุ้ยทำไมวันนี้แกให้เยอะจังเนาะ
เยอะจังแปลกๆนะ
เอ อ อะไรนะป๋า
แกให้เยอะใหญ่
ให้ ให้เยอะแปลกๆเออสุเทียให้แล้วก็ด่าบ่จมบ่
ชอบแก อ่าแก
จมบ่
ก็บ่นๆบ้างครับ
เออ
ผมไม่ใช่อะไรใกล้ๆผมคนแรกค่ายมวยพีเค
เออ
นี่อย่าทิ้งกันจะชอบทิ้ง
เออ
เออผมทำความดีมามากแล้ว
เออ
ถ้าจำความชั่วมันจะหนักนะ เอา
ฟังมือนี่ให้หลายเป็นพิเศษงงเลยบ่
เออแม่นครับ
ให้ซื้อคนเราให้พ่อม
ซื้อเราเองไงนี่
ยายนี่ซื้อคนเราให้
แม่นครับยางน้ำปุ่นมันยางจ่อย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 
ถ่ายคลิปแล้วก็
คน
เพิ่นเพิ่นผิดแต่ที่เพิ่นว่าเจ้าเพิ่นว่าเจ้า
คน คนที่ว่าผู้สาว อืม
คนว่าเราหลายนี่เฟซเอาเจ้าไปลงเจ้าขอเขาแล้วว่าเจ้ามือนั่นเมื่อวานเนี่ย
อืม อ่า อ่าครับ
บ่มีอย่างเด้อพี่น้องเด้อได้
อ่า
พุ่นน่ะเพิ่นให้วัดเขาให้วัดอันแนวเป๊กความ
อ่า อ่า ได้ทุกอย่างนะครับ
เออปา
เดี๋ยวตัวหัวใจอะไรอย่างไรเล่าอ่ะ ยายนี่ให้ผมครับ
เพราะ ยายนี่ ผิดเอาบอกง่ายๆผิดสังเกตว่ามือนี่ไฮไลท์ปะเนี่ย
แปลกๆนะ ดีมากเลยวันนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสดีมากครับ
มันแปลกๆมันแปลกๆนะที่ให้กับข้าวเยอะมาป๋า
แปลกครับ ครับผม
โอ้ให้ป๋าจางไรมือนี่ป๋าจางงงเลย
ให้เขาเทวดาเลย
เออ
เออ
โอ้ยอีสเตียวอันรถกะทิครับ
ผมนี่ก็มีเห็นที่อ่ะ
โอ้ยรถนี่ย่างเท่ว่ะ
เทบ่ครับว่าไปเบิ่งน่ะ
อ่าเอาเอากับเขาไว้เลยเด้อบ้านนี้ได้กับเขาแล้ว
รถรถแข่ง อ่า
โอ้ได้สามอย่างเลยมือนี่สุเทียได้จักอย่างสุเทีย
เอ อย่างเดียว
นะ
อย่างเดียวผมมักจะแก้วบองเขาละมักแห้ง
เออ ฟังสุเทียได้แต่เขากับกับเขาอย่างเดียว
แมนครับ
เออกะดีละลาคนไหนแต่ว่ามือนี้ได้สาม
สามครับ
อะไรนะเป็นผิดปกติ ผิดปกติ
เป็นปกติครับแปลกๆนะ ผมอยู่ด้วยกันสี่ปี
เออ
แกก็ชอบผมผมก็รักแก
เออแล้ว
ชอบมาก
มือนี้ได้สามอย่าง
มือนี่ครับได้สามอย่าง
ผิดปกติ
แปลกผิดปกติ เสียพาเขาไม่ต้องคนซื้อให้
เออ
เออแปลกนะ
เออ
ผมจะไปแจกชาวบ้านชาวเมืองบ้านเฮาเด้อ
เดี๋ยวตัวแล้วเราก็ซ้ำเล่าล่ะ ได้ครับเขาเราไม่ต้องเอาไก่ย่างวิเชียนเด้อ
เอาเอาเอาตับหน่อยมันมันไม่มีฟัน ขอตับหน่อย
เสียวตับ แต่เอาถือไปก่อน ไงตับตับยังบ่ ไง ตับตับยังจังใหม่บ่ ยังอยู่เอาเอาไม่นึง ปะเดี๋ยวผมเอาตับใหม่ไม่นึง เอาของว่างไว้ก่อนมา
อ่า
ขอว่างไว้ก่อน ควรจะกินตับไก่โอ้รายการ
โอ้ย
เจ้ากินเม็ดบ่นี่เจ้าไปเนี่ย
บอบอบอ
มือนี่ยายนี่เสือนน้ำสมุนไพรให้อีก
ได้ไปที่ไหน ผมขอบคุณยายนี่อย่างหนัก
ข้าเจ้าข้าเจ้า
ยายว่าขยะรบกวนเถอะ
ฟัง ข้าเจ้ามีความผิดตัวข้าเจ้าก็เลยให้อภัยว่าอ้าวบอกง่ายๆว่าปาให้อภัยว่า
ให้ผู้ใดล่ะ
ให้อภัยยายหนูกับ
อ๋อ
ยายหนูกับยายนี่บ่
ให้อภัยครับ
อันนี้ก็ป้า
คนดีๆคนดีๆสุดเลยคือ
ให้อาสรุปว่าให้อภัยว่า
สองคนนี่ครับ ครับ ผมบอกศีรษะครับ
เออ
ผมเอาหูไปนาตาไป ห้วย
<laughs> เอาละเดี๋ยวไปเอาตับไก่ โอ้ย
แถว
ป้าก็ได้กับเขาหลายเลยมือเนี่ย
มันผิดปกติครับ
ฮะไอ้เนี่ย
มาจุมือมันจะได้ ย่างเดียวนะ
ในอย่างเดียวกับเขา
แปลกๆอยู่มือนี่
มือนี่หลายๆปกติ
เต็มเดียวเลยเต็มพิกัดเลยอ่ะ
เออโอ้อะไรก็มันเป็นอะไรนะป้าเป็นแปลก
มันเป็นแปลกๆแน่
ๆแล้วก็ยายนี่ก็ซื้อยายนี่ก็ซื้อไอ้น้ำน้ำสมุนไพรให้อีก
อ้าว เออ อ๋อมันเป็นไอ้ไข่เส้นครับ
โอ้ บอตอนมือนี่เป็นแปลกๆวะดิ
แปลกๆครับ
ได้กับของสามอย่างอีก
เกิดมาเพิ่งเจอน่ะ
เอา เอ่อป้าให้อภัยบ่หนึ่งสองสามให้บ่
ผมให้อภัยครับทุกคนเลย
เออ เออแล้วบ่มีผิดมีภัยกับไปดอก
บอกครับผมไม่มีไฟ
มือนี่ได้สามอย่างผิดจังก็
แปลกๆครับ
<laughs> อ้วนอยากกินตับไก่กำลังสั่งตับไก่อีก
ครับรับไกลก็มี
อ่ะเอาตับไก่
อ่า อ่า
อ้วนได้ตับไก่ไปอีกมา
อ่า
เอาไปเอาไปใส่ถุงไว้ ตอนมือนี่เป็นแปลกๆเด้อผู้เฒ่าเด้อเออพวน
ผมยอมรับแต่คุณพูดนี่ผมตอบแทนเลย
เจ้าสิตากฝนครับบ่
ตากเลยผมมันก็อยาก
ไว้จะเฝ้าจะเฝ้ามันที่ไข่
เนี่ย
ไปไปโอ้ยตากฝนไปเลยพี่น้องเอ้ยได้ตับไก่แล้วก็ได้เขาอยู่ไข่ ไป กูน่ะ รถระวังระวังรถ โอ้ยเนาะบ่ยานรถฟ้าฝนพุ่นน่ะป๋าจาง โอ้ย ฝนแล้วฝนแล้ว